สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอีนะคะจาก Channel Maeban Condo ค่ะ ในช่วงวันนี้มีอะไรมาส่งเนี่ย ก็มีพัสดุปริศนาอีกแล้ว ซึ่งแพ็คมาแน่นหนามากแล้วเราก็จำไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่เขียนหน้าซองว่าเขาส่งอะไรมาเนอะ เราก็จะมาลุ้นกันไปพร้อมๆกัน หวังว่าเราจะมีเหตุผลให้ผู้ชมได้ว่าทำไมเราถึงสั่งสิ่งนี้มา เด้อ อันเนี้ย เราอธิบายไม่ได้หรอกว่าเราสั่งมาทำไม แต่เขาเรียกว่าแหวนอีแปะ ชู เราไปทำโปรเจกต์ลับของเรานะคะ อันนี้ น่าจะไม่ถึง10 บาท มีอยู่5ตัว <laughs> ส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรมาส่งอีก อย่าลืมติดตาม Channel Maeban Condo นะคะ